สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ วันเสาร์นะคะ ไม่มีอะไรทำฝนตกๆนะคะ อยู่บ้านกับลูกสาวนะคะ วันนี้ก็เลยทำปอเปี๊ยะ ซื้อปอเปี๊ยะมาแผ่นใหญ่เนี่ยค่ะ ที่ร้านไทยนะคะ แล้วก็วันนี้จะทำปอเปี๊ยะสามไส้นะคะ ที่คือไส้มันฝรั่งกับวุ้นเส้นนะคะ อร่อย แล้วก็แครอทกับวุ้นเส้นนะคะ อันนี้นะคะ ที่ผัดไปแล้วนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ปนกันนะคะ คือมันฝรั่งแล้วก็แครอทแล้วก็วุ้นเส้นนะคะ ผัดไปแล้วคือสามไส้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะให้ดูนะคะ แล้วเสร็จแล้วไงน้ำจะให้ดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ไส้ที่หนึ่งนะคะ มันฝรั่งกับวุ้นเส้นนะคะ ที่ผัดไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแครอทกับวุ้นเส้นนะคะ ที่ผัดไปแล้วนะคะสามไส้นะคะ อันนี้ปนกันค่ะ แครอทกับมันฝรั่งแล้วก็วุ้นเส้นนะคะสามไส้นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเสร็จแล้วหน้าตายังไงรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่น้ำกำลังม้วนปอเปี๊ยะนะคะม้วนอย่างนี้นะคะม้วนม้วนหมุนหมุนนี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็พับมาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ พับไปอย่างนี้นะคะ อันนี้ของน้ำพับเองนะคะ แต่เนี้ยน้ำก็จะเอาไข่นะป้าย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 ช่วงเนี้ยนะคะ เห็นไหมคะ ไข่เนี่ยค่ะ แล้วก็ม้วนอีกรอบหนึ่งนะคะม้วนม้วนม้วนแล้วก็ไข่ป้ายนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ นี่น้ำทำสวย เอาไข่ทานิดหน่อยให้มันสีสวยงามนะคะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ผสมกันสองไส้นะคะ อันนี้ไส้มันฝรั่งนะคะ อันนี้ไส้แครอทนะคะ มีสามไส้นะคะ วันนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ สวยมั่งไม่สวยมั่งนะคะ <laughs> ก็มีลูกสาวช่วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวทอดอีกทีแล้วจะให้ดูอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปอเปี๊ยะเสร็จแล้วนะคะ ปอเปี๊ยะเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปอเปี๊ยะทอดของน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอยากกินให้โชว์ กินให้ดูว่า แล้วก็จิ้มนะคะ จิ้มไปนะคะ แล้วก็ชิม อร่อยมากค่ะ ถ้ายังไงก็แค่นี้ก่อนนะคะ อ๋อ ลืมไปแล้วค่ะ วันนี้ทำสองอย่างนะคะ นี่ ต้มจืดผักกาดดองนะคะ อยู่ในหม้อนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็ แค่นี้ก่อนนะคะ